สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
หลิงกับออมค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยากจะขอขอบคุณแฟนๆทุกท่านนะคะ ที่ทำให้ Mini-Pilot ของเราครบกี่วิวคะ
หนึ่งล้าน
ขอบคุณค่ะ และที่สำคัญนะคะ งานบอลปีนี้ก็จะได้เจอกับพวกเราหลิงออมเป็นครั้งแรกเลย คือหลิงออมเนี่ยแบบ
อืม
เพิ่งมีสแตมเป็นของตัวเองปีแรกเลยนะ
อืม
แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านมากๆนะคะ ที่ลงทะเบียนมาจนเต็มแล้วตอนนี้ มีอะไรให้ไหมมีอะไรให้ไหม
มีเซอร์ไพรส์ <laughs> มีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนนะคะที่ที่มาเชียร์เชียร์พวกเราค่ะ
แต่เราไม่บอกหรอกนะคะว่าเซอร์ไพรส์เป็นอะไร
อืม
แล้วเจอกันเยอะๆนะคะ อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
แล้ววันนี้เราก็มาซ้อมเต้นเพื่อพวกคุณนะคะ
ใช่ เราก็ดีใจมากแล้วก็สนุกมากที่เต้นนี่อยู่ตั้งแต่เช้าแล้ว
อืมเป็นงานที่ไม่ถนัดแต่ก็ทำเพื่อพวกคุณ
ตอนนี้ ใช่เพราะว่าเราแบบทำด้วย passion เราแบบเรามี passion มีไฟ
เดี๋ยวขอใหม่ดิอะไรนะ
เราทำด้วย passion
อ่ะขอสำเนียงคนนี้ดิ
เราทำด้วย passion อันนี้ฝรั่งเศส
passion passion
passion
passion
เราทำด้วย passion
แพชอง
เราทำด้วย เราทำด้วย passion
<laughs> ก็นั่นแหละคือพวกเราตั้งใจซ้อมทั้งเต้นทั้งร้องเพื่อพวกคุณ ให้แบบขอให้พวกคุณมีความสุขมากๆในการชมโชว์ของเรานะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เราด้วยในงานบอลช่องสามนะคะแล้วก็ติดตามผลงานเราเรื่อยๆนะคะหลิงออมค่ะ
อืม ขอบคุณค่ะทุกคน
บ๊ายบาย
ดวงดาวคืนนี้มันช่างชวนใช้เวลาด้วยกันไม่สนใคร อยู่กับฉันได้ไหม มานั่งมองพระจันทร์ด้วยกัน ไม่ต้องไปสนข้างนอกไม่ต้องแค่อะไรทั้งนั้น อยู่กับฉันได้ไหม ให้คืนนี้ของเราเหมือนกับฝัน แค่เธอกับฉันคืนนี้เรานับดาวด้วยกัน เปิดโหมดพระจันทร์อยู่กับฉันได้หรือเปล่า Oh, oh, oh. เปิดโหมดพระจันทร์อยู่ด้วยกันได้หรือเปล่า